รินนาราวก็เซล พี่เจเข้าห้องน้ำกับน้องเจสนะ เดี๋ยวออกมาแป๊บหนึ่ง พี่เจอยู่ในห้องน้ำครับ วังหลุมคือที่ไหนอะอยู่บางนาตอนเนี้ย ที่มาบางนาตราด เมกะบางนาครับ รินนาราวเซลห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฮัลโหล
โปรดทราบขอเชิญท่านเจ้าของรถยนต์วอลโว่สีเทาหมายเลขทะเบียนลจุฬาเก้าห้าเก้าสามกรุณากลับไปที่รถยนต์ของท่านค่ะ
ไนกี้
ขอเชิญท่านเจ้าของรถยนต์วอลโว่สีเทาหมายเลขทะเบียนลจุฬา
ไปไนกี้แล้ว
สวัสดี สวัสดี
นะ
อ่า น้องณัฐพัฒน์กัส น้องอ่าก้อยนะครับ น้องกอยกอยสวัสดีครับ
Attention please. The owner of gray Volvo with registration plate number
ยาสิน อ่า ไปไหนดีไปชั้นสองไหมลูก
ลจุฬา
ไปไหม
nine five nine three.
เออไปถ่ายเจดีมา แล้ว
Please pay attention
ฮะ
เจดีจะถ่ายแล้ว
ยัง อ่ะไป
The owner of gray Volvo with registration plate number ลจุฬา nine five nine three. Please pay attention.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดี เออสวัสดีโอ้หล่อมาก
ร้อยไป ร้อนไหมเนี่ยใส่สองตัว เออใส่อย่างนี้แล้วน่ารักไอ้เจ๊ก็ใส่นี้พุทแล้วน่ารัก
อ่า ฮะ
น่ารักดีเจ๊
สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับพี่เจ
สวย
พี่เจ ไปพี่เจพาเดิน ภาพชัดไหมครับ อ่า ภาพคมชัดไหมทุกคน ภาพคมชัดปะภาพยังชัดอยู่ไหม
น้องพี่ ไปไป
อ่า Uniqlo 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 อ่า Uniqlo น้องแคมราสวัสดี อยู่กับพี่เจนะ อ่า เมกะบางนาเนาะ อ่า Uniqlo Uniqlo อ่า แบรนด์เสื้อผ้า Uniqlo ภาพคมชัด อ๋อชัด ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก สวัสดี พี่เจอาจจะเดินนะ แต่ว่า <laughs> อ่า จะทำภาพให้นิ่งที่สุดนะทุกคน ไปเดินกัน เดินกัน เดินไปครับพี่เจไปเรื่อยอ๋อ Uniqlo นะครับ Uniqlo เสื้อผ้าแฟชั่นเยอะมาก อืม พี่เจเห็นลายมินนี่เมาส์มิกกี้เมาส์ <laughs> ขอแวะเข้าไปดูหน่อย แวะไปดูหน่อยนี่ชอบชอบ เจอมินนี่เมาส์มิกกี้เมาส์ไม่ได้พี่เจ นี่นี่ชอบชอบปะน่ารักมากเลยดูดิ อ่า นี่ก็เป็นแบรนด์ของ Uniqlo นะทุกคน อ่า เป็นเสื้อลายมัดย้อมด้วย เข้ามาดูหน่อย แวะมาชม แวะมาชม อ่า ของวาดินี่ครับ สวยเนาะ สวยมากโอเคปะอ่า เจ็ดหล่อเกิน
เก็บเสื้อละ
<laughs> ฮะ โดนเสื้อมาตัวครับทุกคน น้องเจ็ด <laughs> มีฮูดด้วย ไม่ ไม่ค่อยเห่อะเลยฮะ อ่า นี่ก็ Dickies เนาะ Dickies อ่า Dickies